สำหรับจุดอ่อนของชาวราศีเมษนะครับแหมมีแข็งมีอ่อนนะครับถ้าอยากไปฟังแข็งก็ไปฟังคลิปนะชาวราศีเมษจุดแข็งกันไปนะครับอ่ะจุดอ่อนเขาบอกว่าชาวราศีนี้เนี่ยนะโหมักแพ้ไม่เป็นนะครับเป็นคนที่มี พลังในเรื่องการเอาชนะเนี่ยสูงนะครับดังนั้นเนี่ยคุณเองก็ต้องไตร่ตรองให้ดีนะว่าเอ๊ะตัวเราเองเนี่ย มีสติอยู่หรือเปล่าตอนนั้นนะครับไม่ใช่มุ่งเอาแต่เอาชนะอย่างเดียวนะครับมีความหลงตัวเองอยู่นะเออในลักษณะนิสัยอยู่ใน ดี เอ็น เอ เลยทีเดียวนะครับมีความเผด็จการนะเออถ้ามาทางสายเขาเรียกว่าสาย dark แล้วเนี่ยคุณออกแนวแบบชอบควบคุมนะชอบบังคับคนนะครับถ้าว่ามันเลยมากเกินไปเนี่ยนะบางทีมันเลยเลเวลในเรื่องของการที่เป็นหัวหน้าแล้วก็ดูแลควบคุมเนี่ยมันจะเป็นบังคับคนอื่นซะอย่างนั้นนะครับถ้ามันมากเกินไปมันจะดูก้าวร้าวมันจะดูอึดอัดเวลาที่อยู่กับคุณนะครับนะแต่ก็บอกว่าชาวราศีเมษเนี่ยนะทำไปเนี่ยก็หวังดีนะอยากให้ทุกอย่างออกมาดีออกมา perfect ที่สุดนะครับนะอ่ะจุดอ่อนจุดแข็งก็ว่ากันไปนะครับนะก็ต้องดูกันไปนะครับยังไงขอบคุณที่แวะเวียนมารับชมคลิปนะครับ